อมกลิ่นหอมหอม ทานตะวัน สวัสดีค่ะอยู่ตลาดไดนาโมนะคะ ตลาดไดนาโมวันนี้ฝนตกค่ะ แต่ก็มากันนะคะ เป็นครั้งแรกที่มาตลาดนี้นะคะ มีเออมีทุกโซนเลยเนาะอู้ครั้งแรกที่มาสุดยอดเลยอ่ะ อู้ ตลาดใหญ่มากเลยค่ะ มีทุกอย่างให้เลือกสรร เปิดไม่ครบ เขากำลังเริ่มเปิดนะคะ มากันช่วงสิบโมงเช้าค่ะ เหมือนแพลตินัมแล้วก็อะไรนะ
วันไหนที่ฝนตก
ประตูน้ำ
นี่ก็ได้ขนตาปลอมนะคะ ราคาห้าลารี่นะคะ แล้วก็กาวราคาสามลารี่ค่ะ เดี๋ยวลงไปดูชั้นล่างกันนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ
ตรงนี้เป็นโซนอาหารสดนะคะ จะเป็นของโซนอาหารสดของสด หอมกาแฟมากมึง มองหากาแฟให้ชีส นี่ local cheese
ที่แบบนี้เค็มนะ
เค็มเค็มมาก
ที่อย่างนี้มันเป็นเหนียวเหนียวนะ เป็นเหนียวเหนียวนะ
ไม่ มีมีหลายแบบแต่มันเค็ม นี่ไงกาแฟขายไหมน่ะ เขาขายแบบผง ไม่เขาไม่ขาย โอ้โห เลิศมาก เดี๋ยววันหลังจะมารีวิวขนมอันนี้ <laughs> มีหลายแบบ นี่เดี๋ยวมาลองทานขนมให้เพื่อนๆชมกัน
อันไหนอ่ะอันนี้สี่บาทเหรอเนี่ย
นี่ นี่ข้าว
ฮะ
Good very good
<laughs>
เอาอันนี้ใช่ไหม
อืมอันนี้นี่ข้าวญี่ปุ่น
เออ
อืม
โอเค
มันนิ่ม
อันนี้อะไรอ่ะ
ไม่รู้
ข้าวโพด มันข้าวโพด
สิ่งนี้คืออะไรนะคะ เป็นผงสีชมพูและมีกลิ่นหอม แม่ค้าพยายามอธิบายแต่เราก็ไม่เข้าใจกันค่ะ มันคืออาหารนะคะ สนใจกับผงชมพูนี้มากค่ะ หอม
มันมีกลิ่นหอมหอมกลิ่นหอมหอมมากเลยค่ะ ตลาดไดนาโมนะคะ มีทุกสิ่งให้เลือกสรรนะคะ แล้วก็เป็นของที่ราคาย่อมเยานะคะ ชอบมากๆเลย นี่กาแฟนะคะ สี่สิบห้า สี่สิบห้า อ่า ไม่ถึงลารี่ด้วยนะคะ ก็ไม่มีการแบบว่า ไม่มีการชาร์จอะไรสุดยอดเลยชอบค่ะ โดยโดยทั่วไปแล้วนะคะ ชอบเมืองนี้ชอบประเทศนี้นะคะ แล้วก็ชอบตลาดไดนาโม สุดยอดเลย นี่ค่ะกาแฟ นี่กาแฟรสนี้นะคะ นี่ราคานี้
ไม่ชาร์จเพิ่มด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ได้ชาร์จเลยค่ะ ตามราคาเลยค่ะสุดยอด
แม่ค้าใจดีมาก
แม่ค้าใจดีน่ารัก แล้วโดยทั่วไปคน
นี่ไงแม่ค้าคนนี้ใจดีใจดีอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ เป็นกาแฟ ดับเบิลยู แอนด์ วัน นะคะ ถูกใจชอบมาก นี่คือบรรยากาศตลาด แต่ว่าเรา happy มากนะคะ เราก็ได้ทุกสิ่งที่เราเขียน list มานะคะ ได้หมดทุกอย่างเลยค่ะ เดี๋ยวจะกลับมาอีกนะคะ
เอ่อ เอฟ ที คอม